สวัสดีครับ และยินดีต้อนรับกลับสู่ ปลุกยักษ์ในใจ พอดแคสต์ที่วันนี้จะพาคุณไปเผชิญหน้ากับอารมณ์ที่ทรงพลังและอันตรายที่สุดของมนุษย์ นั่นคือ ความโกรธ คุณกำลังโกรธใครอยู่หรือเปล่าครับ โกรธจนไม่อยากเห็นหน้า ไม่อยากได้ยินชื่อ โกรธจนในใจเต็มไปด้วยคำสาปแช่ง โกรธจนวางแผนที่จะแก้แค้น ที่จะทำลายเขาให้ย่อยยับ เหมือนที่เขาเคยทำกับเรา ความโกรธมันมอบพลังให้เรารู้สึกว่าเราคือฝ่ายถูก มันทำให้เรารู้สึกมีอำนาจ แต่มันคือไฟ ไฟที่เรากำไว้ในมือของตัวเอง หวังจะไปเผาคนอื่น แต่คนแรกที่มอดไหม้ก็คือตัวเราเอง วันนี้เราจะไม่ได้มาพูดว่าจงให้อภัย เพราะผมรู้ว่าสำหรับบางคนมันพูดง่ายแต่ทำยาก แต่เราจะมาใช้เครื่องมือที่ทรงพลังที่สุด เครื่องมือที่พระพุทธเจ้าทรงมอบให้เพื่อดับไฟกองนี้จากต้นตอของมัน เครื่องมือที่เรียกว่า มรณานุสติ หรือการระลึกถึงความตาย เราจะมาทดลองทำแบบฝึกหัดทางจิตร่วมกัน ที่จะเปลี่ยนมุมมองของคุณที่มีต่อศัตรูไปตลอดกาล ผ่านเรื่องราวของวายุและอัคคี อดีตเพื่อนรักที่กลายมาเป็นศัตรูคู่อาฆาต ผู้กำลังจะเผาไหม้ทุกสิ่งทุกอย่าง รวมทั้งชีวิตของตัวเอง
วายุที่แปลว่าลม และอัคคีที่แปลว่าไฟ เคยเป็นเพื่อนรักและหุ้นส่วนทางธุรกิจที่ใครๆก็อิจฉา วายุเป็นนักการตลาดที่หลักแหลมเหลาสายลม ส่วนอัคคีเป็นนักปฏิบัติที่ร้อนแรงและเต็มไปด้วยพลังเหมือนไฟ เมื่อลมกับไฟรวมกัน ธุรกิจของพวกเขาก็เติบโตอย่างรวดเร็ว แต่เมื่อผลประโยชน์และอีโก้เข้ามาเกี่ยวข้อง มิตรภาพก็เริ่มเกิดรอยร้าว วายุรู้สึกว่าอัคคีทำงานโดยไม่ปรึกษาเผด็จการ และกำลังจะทำให้บริษัทเสียหาย ส่วนอัคคีก็รู้สึกว่าวายุขี้ขลาด ไม่กล้าตัดสินใจ และกำลังจะทำให้พวกเขาพลาดโอกาสครั้งใหญ่ ความไม่เข้าใจเล็กๆ น้อยๆ ค่อยๆ สั่งสมจนกลายเป็นความไม่ไว้วางใจ และระเบิดออกเป็นการทรยศหักหลังที่รุนแรง ความคิดของวายุ มันหักหลังเรา มันเอาโปรเจกต์ที่เราสร้างมากับมือไปเป็นของมัน มันเหยียบหัวเราเพื่อขึ้นไปสูงกว่า เราจะไม่วันให้อภัย เราจะฟ้องมันให้หมดตัว เราจะทำให้ทุกคนรู้ว่ามันเลวแค่ไหน ความคิดของอัคคี มันไม่เคยเชื่อใจเราเลย มันคิดว่าเราจะโกง มันบีบเราออกจากบริษัทที่เราสร้างมาด้วยกัน มันทำลายเราก่อน ถ้ามันอยากจะเล่นเกมนี้ เราก็จะเล่น แล้วมาดูกันว่าใครจะไหม้ก่อนกัน ลมกับไฟ ตอนนี้ไม่ได้ส่งเสริมกันอีกต่อไป แต่กำลังโหมกระหน่ำเข้าใส่กัน ทั้งคู่ต่างใช้ทั้งเงินและเวลาไปกับการฟ้องร้อง การทำลายชื่อเสียงของอีกฝ่าย เพื่อนฝูงและครอบครัวต่างได้รับผลกระทบ ชีวิตของทั้งคู่จมอยู่กับความเครียดและความแค้น จนกระทั่งวันหนึ่ง คุณอาทิตย์ นักธุรกิจอาวุโสที่เคยเป็นเหมือนอาจารย์ของคนทั้งคู่ ได้เรียกพวกเขาเข้ามาพบทีละคน
คุณอาทิตย์ไม่ได้เข้ามาเพื่อไกล่เกลี่ย หรือตัดสินว่าใครผิดใครถูก เขารู้ว่าไฟกำลังลุกโชน การสาดน้ำเข้าไปตรงๆ มีแต่จะทำให้เกิดควัน เขาจึงเลือกใช้วิธีที่ลึกซึ้งกว่านั้น วายุ ผมนั่งฟังคุณมาครึ่งชั่วโมง ผมเข้าใจความโกรธของคุณ ผมไม่ได้จะบอกให้คุณหายโกรธ หรือให้อภัยในสิ่งที่อัคคีทำ ผมแค่อยากจะขออะไรคุณอย่างหนึ่ง ขอเวลาสิบนาที นั่งลงตรงนี้ หลับตาลง แล้วจินตนาการตามที่ผมจะพูด คุณกล้าพอไหม วายุ ตอนนี้คุณกำลังนั่งอยู่ในห้องทำงานของคุณกลางดึก ข้างหน้าคุณมีแผนการทั้งหมดที่จะทำลายอัคคี คุณกำลังพอใจกับแผนนี้ ทันใดนั้น โทรศัพท์ของคุณก็ดังขึ้น เป็นเบอร์ของเพื่อนสนิท เมื่อคุณรับสาย ปลายสายพูดด้วยเสียงที่สั่นเครือว่า วายุ อัคคี เขาเพิ่งเสีย เมื่อชั่วโมงที่แล้ว อุบัติเหตุ ในมโนภาพของวายุ โลกทั้งใบหยุดหมุน วายุ ฟังนะ ตอนนี้ อัคคี ศัตรูของคุณ เขาไม่มีอยู่บนโลกนี้อีกต่อไปแล้ว เขาได้ตายไปแล้ว คุณจะไม่มีวันได้เจอหน้าเขา ไม่มีวันได้ทะเลาะกับเขา ไม่มีวันได้แก้แค้นเขาอีก ตลอดกาล ความโกรธที่คุณมี แผนการที่คุณวางไว้ ทั้งหมดนั้นมันกลายเป็นเรื่องไร้ความหมายในทันที คุณจะเอาชนะใคร คุณจะแก้แค้นศพได้อย่างไร เมื่อความโกรธมันไร้ที่ไป จิตของคุณจะเริ่มค้นหาสิ่งอื่น มันจะขุดลึกลงไป ลึกลงไปกว่าความขัดแย้ง ลึกลงไปกว่าการหักหลัง แล้วมันจะไปเจอ ภาพวันแรกที่คุณเจอกับอัคคีในมหาวิทยาลัย ภาพวันที่พวกคุณหัวเราะด้วยกันจนท้องแข็ง ภาพวันที่พวกคุณอดนอนเขียนแผนธุรกิจแรกด้วยกัน ภาพวันที่เขาตบบ่าคุณและพูดว่า เราจะสู้ไปด้วยกันนะเพื่อน ความทรงจำดีๆที่คุณพยายามลืม มันจะทะลักกลับเข้ามา เหมือนเขื่อนที่แตกออก ตอนนี้จินตนาการว่าคุณกำลังยืนอยู่ในงานศพของเขา เบื้องหน้าคุณคือรูปถ่ายของเขา รูปที่เขากำลังยิ้มอย่างมีความสุข คุณจะเดินเข้าไปพูดอะไรกับรูปนั้น เป็นครั้งสุดท้าย คุณจะพูดว่า สมน้ำหน้า หรือคุณจะพูดว่า เพื่อน กูขอโทษ กูขอบคุณสำหรับทุกอย่างที่ผ่านมา คำพูดไหนคือคำพูดที่ออกมาจากหัวใจที่แท้จริงของคุณ แล้วคุณก็ตระหนักว่า โอกาสที่จะได้พูดคำว่าขอโทษ โอกาสที่จะได้ปรับความเข้าใจ โอกาสที่จะได้กลับมาเป็นเพื่อนกันอีกครั้ง มันได้หมดลงแล้ว ตลอดกาล เหลือทิ้งไว้เพียงความเสียใจที่ว่าทำไมเราถึงปล่อยให้ความโกรธ ซึ่งเป็นเพียงอารมณ์ชั่วคราว มาทำลายมิตรภาพที่เคยมีค่ามหาศาล จนกระทั่งสายเกินไป คุณอาทิตย์ได้นำอัคคีเข้าสู่กระบวนการเดียวกันนี้ โดยให้เขาจินตนาการว่า วายุเป็นผู้ที่จากไป ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นในใจของทั้งสองคนก็ไม่ต่างกัน กำแพงแห่งความเกลียดชังที่สร้างมานานนับปี ได้พังทลายลงในเวลาเพียงไม่กี่นาที ด้วยพลังแห่งมรณานุสติ
หลังจากออกจากสมาธิ ทั้งวายุและอัคคีต่างนิ่งเงียบและร้องไห้ คุณอาทิตย์จึงเริ่มอธิบายถึงหลักการที่ซ่อนอยู่ ที่พวกคุณรู้สึก คืออานุภาพของมรณานุสติ การระลึกถึงความตาย มันเป็นยาขนานเอกที่พระพุทธเจ้าทรงมอบให้เพื่อรักษาโรคโกรธและพยาบาท เพราะมันทำงานกับจิตใจของเราในสามระดับ หนึ่ง มันทำลายความยึดมั่นถือมั่น อัตตา ความโกรธส่วนใหญ่เกิดจากอัตตา เขาทำกับฉัน เขาหมิ่นศักดิ์ศรีฉัน แต่เมื่อความตายมาถึง มันแสดงให้เห็นว่า ตัวฉันที่เรายึดมั่นนักหนานั้น ไม่มีอยู่จริง มันเป็นของชั่วคราว แล้วเราจะแบกศักดิ์ศรีจอมปลอมนี้ไปเพื่ออะไร สอง มันทำให้เราเห็นสัจธรรม อนิจจัง ความโกรธทำให้เราคิดว่าปัญหานี้จะอยู่ตลอดไป ศัตรูคนนี้จะอยู่ตลอดไป แต่ความตายมาเตือนเราว่าทุกสิ่งไม่เที่ยง ทั้งเขาและเราต่างก็ต้องตาย แล้วเราจะเสียเวลาอันมีค่าที่เหลืออยู่น้อยนิดนี้ ไปกับการจองเวรกันทำไม สาม มันปลุกความเมตตากรุณาให้ตื่นขึ้น เมื่อเราเห็นว่าศัตรูของเราก็เป็นเพียงมนุษย์ปุถุชนคนหนึ่ง ที่ต้องแก่ ต้องเจ็บ และต้องตายเหมือนกับเรา ความรู้สึกอยากทำลายจะหายไป ถูกแทนที่ด้วย ความกรุณา คือความสงสารที่เห็นเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายกำลังหลงอยู่ในกองไฟแห่งความทุกข์เช่นเดียวกับเรา บทเรียนวันนี้ไม่ใช่การรอให้ใครตายจริง ๆ แล้วค่อยสำนึกผิด แต่คือการนำมรณานุสติมาใช้เป็นวัคซีนป้องกันใจเราตั้งแต่เนิ่นๆ ทุกครั้งที่ความโกรธเกิดขึ้น ไม่ว่าจะกับใคร พ่อ แม่ พี่ น้อง หรือเพื่อน หรือคนรัก ให้หยุดแล้วลองหลับตาทำแบบฝึกหัดนี้กับตัวเองสักห้านาที จินตนาการว่าถ้าพรุ่งนี้คือวันสุดท้ายที่เราจะได้เจอกัน เรายังอยากจะโกรธเขาอยู่ไหม เราอยากให้คำพูดสุดท้ายระหว่างเรา คือคำพูดที่ทำร้ายจิตใจ หรือคำพูดแห่งความรักและความเข้าใจ และในทุกๆวันให้เจริญมรณานุสติกับตัวเองระลึกว่า เราอาจจะตายวันนี้หรือพรุ่งนี้ก็ได้ เมื่อเราระลึกเช่นนี้ เราจะมีเวลาโกรธใครน้อยลง และมีเวลาที่จะรักและให้อภัยคนอื่นมากขึ้น เรื่องราวไม่ได้จบลงที่วายุและอัคคีกลับมาเป็นเพื่อนรักกันในทันที แต่มันจบลงที่ในเย็นวันนั้น วายุได้ส่งข้อความสั้นๆ ไปหาอัคคี ข้อความที่เขาไม่เคยคิดจะพิมพ์มาก่อน สบายดีไหมเพื่อน และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการดับไฟ และการให้อภัยครั้งยิ่งใหญ่ เรื่องราวของวายุและอัคคี คือภาพสะท้อนของพวกเราทุกคน ที่กำลังกำไฟแห่งความโกรธไว้ในมือ และปล่อยให้มันเผาไหม้หัวใจ และเวลาอันมีค่าของเราไป อย่ารอให้ความตายมาเป็นบทเรียนสุดท้าย ที่สอนให้เรารู้จักคุณค่าของคนคนหนึ่ง อย่ารอจนถึงวันที่ไม่มีโอกาส แล้วค่อยมาเสียใจกับคำว่าขอโทษ ขอบคุณ และรักที่ไม่เคยได้พูดออกไป จงใช้ความตายมาเป็นเครื่องมือในการใช้ชีวิต ใช้มันมาเตือนสติ ให้เราวางความโกรธลง ให้เราให้อภัยง่ายขึ้น และให้เราแสดงความรักต่อคนรอบข้าง ในทุกๆวันที่ยังมีลมหายใจอยู่ เพราะท้ายที่สุดแล้ว เราทุกคนต่างเป็นเพียงนักเดินทางชั่วคราวบนโลกใบนี้ และสิ่งที่เราจะทิ้งไว้ทั้งหลัง ไม่ใช่ความโกรธแค้นที่ยิ่งใหญ่ แต่คือความทรงจำที่ดีงาม และความรักที่เราได้มอบให้แก่กันและกัน ขอบคุณสำหรับการรับฟัง หากคุณกำลังโกรธใครอยู่ ลองหลับตา แล้วนึกถึงวันที่เขาจะไม่อยู่ บางทีคุณอาจจะพบคำตอบที่ดีที่สุดสำหรับหัวใจของคุณในวันนี้ สวัสดีครับ